สวัสดีค่ะ ชื่อแตนนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งดีมากๆเลย ตัวนี้เป็นแบบขวัญใจของแตนเลยนะคะ ก็คือ โอเมกทรีพลัสนั่นเองนะคะโอเมกทรีพลัสคืออะไรโอเมกทรีพลัสก็คือ น้ำมันปลาของเรานั่นเองนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยนะคะโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 แล้วก็วิตามิน E ด้วยนะคะ ความดีงามของโอเมกทรีพลัสดีอย่างไรนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ไร้กลิ่นคาวปลาแล้วก็เม็ดเล็กรับประทานง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลครบวงจรเลยสมองหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดนะคะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำมันปลาทะเลของเรานะคะ มาจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ มาจาก2มหาสมุทรนะคะ เป็นมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ เกิดอยู่ในน้ำผุดที่แบบเป็นน้ำที่สะอาดมากๆ แล้วปลาเราก็อยู่ในทะเลตรงนั้นนะคะ ก็คือเป็นปลาที่สะอาดมากๆ ก็คือไม่มีสารตกค้างนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของน้ำมันจมูกข้าวสาลี น้ำมันจมูกข้าวสาลีนะคะ ช่วยลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดีนะคะ ไขมันเลวก็คือ LDL ไขมันดีก็คือ HDL นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ตัวต่อมาคือน้ำมันกระเทียมนะคะ น้ำมันกระเทียมช่วยลดไขมันแล้วก็รักษาระดับน้ำตาลด้วยนะคะ โอ้โห ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆเลยนะคะ เหมาะมากเลยกับทุกวันนี้ที่ทานอาหารพวกอาหารผัดทอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ค่อยออกกำลังกายก็สามารถตัวนี้เป็นตัวช่วยได้นะคะอีกชนิดสุดท้ายเลยก็คือวิตามิน E ธรรมชาตินะคะ จากถั่วเหลืองนั่นเองอันนี้ช่วยป้องกันในเรื่องของ เซลล์หลอดเลือดนะคะ ให้เซลล์หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะคะ ช่วยในเรื่องของสมองโปร่งใส หัวใจแข็งแรงเพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่มีแค่นั้น มีมากกว่านั้นอีกก็คือช่วยในเรื่องของลดการอักเสบ ในเรื่องของไขข้อเสื่อมรูมาตอยด์บำรุงสายตานะคะ แล้วก็ลดการอักเสบต่างๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะ เราปวดหัวเครียดคิดมากนะคะ ก็คือช่วงนี้เนาะไมเกรนก็อาจจะขึ้นได้นะคะ ถ้าเราอยู่ที่บ้านหรือว่าไม่ได้ค่อยได้ทำงานหรือไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมีตัวช่วยได้นะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆใน1ชนิดผลิตภัณฑ์ของเรานะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะโอเมกทรีพลัสของเรานะคะ ดีมากๆนะคะ ในซองนี้มี 60 เม็ดนะคะ ทานง่ายเม็ดเล็กแล้วก็อนุภาคเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ